ไดฟุกุ Uji Matcha Cream นี้เรามาจัดอันนี้กันเลย ไดฟุกุ Uji Matcha Cream คือไดฟุกุมัทฉะของแท้เลยนะ มาเริ่มกันเลย มันแบบอันเล็กมากแบบ ตะมุตะมิมากแล้ว โอ้โหผงโอ้ยผงมัทฉะรั่วไหล ไดฟุกุ Uji Matcha Cream นะ มีสามชิ้นนะ อันตะมุตะมิมากแล้วก็จะมีส้อมน้อยๆมาให้ด้วยนะนี่ครับ โอเคจัดเลย โอ้โหมันนิ่มมากเฮ้ยมันแบบ มันนิ่มมาก อืม แค่สัมผัสแรก มัทฉะมาก่อนเลย แล้วก็มันมีความหวานอ่อนๆ ไม่หวานมาก กินเข้าไปข้างในอ่ะจะมีความครีมครีม อืม มัทฉะขึ้นมาก่อน มีความเป็นครีมตามมา
ไดฟุกุ Uji Matcha Cream
อืม เดี๋ยวให้เท่านี้เลย ไปลองกันได้ครับ